แนะนำชื่อรายการก่อนนี่คือคลิปแรกนะครับของช่องปั่นว่างั้น นั่นก็คือรายการ bigFANs All In
บิ๊กแฟนอะไรนะ
All In วันนี้ก็อยู่กับ Big Fan ของ
NCT
NCT
ว่าเราเราสามารถสถาปนาตัวเองได้แบบนี้เลยเหรอว่าเราเป็น big fan
Big Fan หมายถึงว่าเราชอบเขามากๆเขาเป็น big fan ของเรา
อ๋อ เขาเป็นโนหนึ่งในใจหนู
เออคิดถึงแบบนี้ซึ่งการตอบผิดตอบไม่ได้อย่ามาบูลลี่กัน เพราะงั้นไปฟังกติกากันก่อน
กติกา ผู้เล่นทุกคนจะได้รับเหรียญ bigFANs คนละ หนึ่งพัน เหรียญ พิธีกรจะแจกการ์ดคำถามให้คนละ สาม ใบ โดยมีระดับความยากง่ายแตกต่างกัน โดยผู้เล่นทุกคนจะต้องเลือกว่าจะเล่นหรือจะหมอบ หากเลือกเล่นจะต้องลงเหรียญ bigFANs เพื่อ buff กับผู้เล่นคนอื่นๆ หลังจากทุกคนลงเหรียญ ผู้เล่นจะต้องตอบคำถามทั้งหมดที่อยู่ในมือของตนเอง หากมีผู้เล่นมากกว่า หนึ่ง คนตอบคำถามทั้งหมดถูก จะต้องแย่งชิงกันตบเป็ดเพื่อตอบคำถามพิเศษจากพิธีกร ใครตบเป็ดได้ไวที่สุด และตอบคำถามได้ถูกต้องจะได้รับเหรียญทั้งหมดไปเลย
ก่อนที่จะไปเข้าสู่เกมเรามาเล่ากันนิดนึงว่าน้องๆแต่ละคนรู้จักกับ NCT ได้ยังไง
ว่าหนูตอบได้เลยนะว่าหนูเริ่มจากจอยลดา
ไม่ใช่ฉัน
แต่หมายถึงว่าหนูกับปาล์มอะเริ่มจากจอยลดา
แล้วทำไมน้องๆถึงไปอยู่ในนั้นนะ
คนนี้
เรื่องมีว่าหนูอะนะเล่น Twitter พอ แล้วตอนนั้นอะเป็นช่วงที่แบบว่าแจยอน NCT หนึ่งสองเจ็ดวันทูเซนมีคนทวิตเตอร์ว่าผมเขาแบบเยอะมากผมหนานุ่มแล้วก็แบบหล่อจับพลัดจับผลูอะพอพอเรา retweet เรื่องหนึ่งอะมันก็จะแบบมาเรื่อยๆอะเหมือนเหมือนกระแสเขากำลังเข้ามาแบบในไทยอะไรเงี้ยแล้วช่วงนั้นอะเป็นช่วงที่แบบจอยลดากำลังมาแล้วเหมือนหนูก็คงไปอ่านไปเรื่อยเปื่อยคือหนูเป็นคนชอบอ่านนิยายอยู่แล้วแล้วพวก
อ่าอัลกอริทึม อืม อ่า
fiction อะมันก็จะเป็นแบบเอาศิลปินมาเขียนเป็นนิยายอะไรเงี้ย
อืม
มันก็คงมีเรื่องสักเรื่องหนึ่งที่มันสนุกมากแล้วหนูก็เลยแบบว่าส่งไปถึงเพื่อนว่ามึงเรื่องนี้เรื่องนี้
แชร์ แต่ว่าแต่ละคนไปปักเมนตัวเองยังไง
อ่า
เออหนูก็เห็นคลิปที่แบบว่าเขาแซวว่าเจโน่อะลืมเพื่อนไว้ในห้องก็คืออินจุนเขาก็แบบไปง้อเพื่อนเออแล้วหนูก็บอกว่าโอ๊ยน้องคนนี้น่ารักมากเลยเขาเป็นใครเนาะ ไม่จำไม่ได้แล้วว่าต่อจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นมากเพราะว่ามันก็แบบอยู่ดีหนูก็ปักเมนเป็นเจโน่เลยแล้วเจยอนไปไหนไม่รู้
อืม
ของหนูตอนแรกอะพอหนูอ่านไปใช่ไหมก็ว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันสนุกและเรื่องที่เพื่อนส่งมามันก็เป็นแบบเดยองเป็นพระเอกแล้วหนูก็บอกว่าทำไมคนนี้หล่อจังก็เลยลองไป search หาดูมันก็จับพลัดจับผลูอะพ่อคือมันเขาตรงสเปกอะ
หลงไปแล้ว
มันก็เริ่มมาจากจอยเหมือนกัน ก็คือเพื่อนก็แนะนำหนูมา
อืม
บอกว่าหนูไม่ใช่คนที่แบบชอบอ่านนิยาย
อืม
หนูจะอ่านหนังสือจะอ่านแค่แบบหนังสือแบบจิตวิทยาต่างๆที่มันหนังสือเยอะหนูจะเป็นอย่าง
ไปรู้ซะแล้ว
พอแบบเพื่อนแนะนำมาอ่านก็คือมาเจอจำเรื่องได้ค่ะแต่จำชื่อได้ว่าเขาอะในเรื่องอะเขาชื่อทะเล แล้วคือในรูปเขาจะเป็นรูปแบบหน้าข้างเห็นแค่สันจมูกกับสันกรามแค่นั้น
อืม
แล้วหนูก็เลยไปถามเพื่อนว่าคนเนี้ย เป็นใครก็เลยรู้ว่าเออนี่เป็นพี่แทอิลแล้วหนูก็เลยไป search ช่อง NCT ใน YouTube ค่ะแล้วก็บอกว่าไปไล่ฟังเพลงเขา cover เอาพอฟังแล้วแบบชอบ
เมนมาก่อนวงหรือวงมาก่อนเมน
เมนก่อน
เมนเมนมาก่อน
เมนมาก่อน
ไปตามดูว่าอยากรู้ว่าเขาเป็นใครเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนพอเห็นไลฟ์สไตล์ของเขาแล้วก็รู้สึกว่าเออที่เขาบอกว่าเมนเราเหมือนเรามันก็คือจริงทั้งหมด
อืม
เหมือนที่หนูไปตามใจยอนแต่ว่าเป็นเมน
โอเคเพราะนั้นเราจะเริ่มเกม ถ้ามั่นใจปะล่ะ
มั่นใจ
มั่นใจค่ะ
อืม
สองร้อยค่ะ
โอ้โห
โอ้
สี่ร้อย
แสดงว่ามันได้น้องมีน ไม่ใช่กูปะ เอา
สี่ร้อยเหรออ่าแล้วก็
อ่ะ
ห้าอ่ะ
อ่ะ
อ่ะถ้าห้าจะเริ่มที่น้องเนยก่อนสิเพราะน้องเนยว่าก่อน
เออ
ค่ะ
จะตอบคำถามไหนก่อนง่ายก่อนหรือยากก่อน
ได้หมดเลยค่ะ
คำถามของน้องเนยคำถามแรกนะครับเพลงแรก ของวง NCT คือเพลงอะไร
NCT เลย
คือเซเว่น
พี่ไม่ได้ถามหนูถามเนย หนูไม่ตอบทำไมอ่ะ
ก็ Seven Sense
บอก unit ได้ไหม
เอ ซี ที ยู ค่ะ หนูได้ยัง
เอ็ม วี ที่กำลังจะเห็นนี้เพลงไหนมียอดการดูมากที่สุดพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว
Make a Wish ค่ะ
Make a Wish
Yeah
เป็นคำตอบที่ ต่อมา คำถามต่อไปนะครับ ภาพนี้คือใครพร้อมนะ
ค่ะ
ต้องตอบเลยนะ
ค่ะโอ้โห
หนึ่งสองสาม
มาร์คลีค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะอยากรู้เหมือนกัน ได้ไหม NCT ดีทั้งนั้นเลยเหรอ
NCTDream เริ่มเดบิวต์จากสมาชิก กี่คน
เจ็ดคน
Yeah!
เจ็ดคนตอนนี้ก็เจ็ดคนค่ะ
ใช่ค่ะ
สมาชิกที่มีอายุน้อยที่สุด เกิดปีคริสตศักราชอะไร
สองพันสองน้องทีสอง
ใช่ค่ะ มักเน่
ถูกอะไรวะ
มันมั่นใจดิเขาเป็นน้องดีมอ่ะ
อันนี้ก็สมาชิก NCT มีใครบ้างที่เคยได้ออกรายการ The War Song
WayV ค่ะมีคุณ แล้วก็มีเซลจิน นะคะไล่ตามเลยนะคะ
อ่ะค่ะอ่ะต่อค่ะ
คุณเซลจินหยางหยางเฮนรี่ เฮ้ยนี่ก็ลืมแบบเรื่องขอขอเวลา
โอ้โหอุ้ยจะพูดชื่อจริงเขาไป
โอ้ น้องเต้น แล้วก็วินวินไม่ได้ไปแต่อยู่จีน
ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
ถูกต้อง
เย้
ว้าว
สุดท้าย
ตื่นเต้นอ่ะ
ของคำถามนี้
พ่อเปิดมาเหอะตอบได้หมดแหละ
เออไม่ได้ไปมั่นใจขนาดนั้น
คนนี้
อินจุนค่ะ
ทำไมถึงรู้วะ
นี่มันง่ายจริง
ถ้างั้นเราเราตัดจบตรงนี้เลยไหมแล้วก็
อ้าว
ให้โอกาส
อ๋อให้เพื่อนหนูเล่นหน่อย
เพลงแรกของ unit Dream คือเพลง
ชูชูชูวิ่งกอมค่ะ
ต้องร้องด้วยนะ
ชูวีกา
จะเจอ พ่อหนูช่วยไหม
โอ้โหสมาชิกคนใด เกิด วันวาเลนไทน์
เกิดมาเดียวกับแม่หนูเลย
คือกูต้องรู้เหรอ อยากบอกเฉยๆว่าเออแม่เกิดวาเลนไทน์นะเว้ยอะค่ะต่อไป
เอามาภาพนี้นะครับ
อยากรู้แหละ
คือ
ค่ะ
สามสองหนึ่งไป
โอ้โห
น้องเลิกพี่ลูก
พ่อหนูพูดอะไรอย่างนี้ได้ไหมที่พ่อเปิดมาคือเมนพวกหนูหมดเลยอะ
ประเด็นคือมันไม่ได้ผิดที่พี่เปล่ามันผิดที่มึงจับได้เอง ของปาล์มคำถามสุดท้าย
มันแบบมันเกินไปอะ
นี่คือเพลงอะไร
อ๋อ
ยัง
ยัง
ตอบค่ะ
โอ้โห
บอสค่ะ
พี่อยู่ไหนคะพี่อยู่ไหนคะ
เอ็น ที ยู ค่ะ
ค่ะตบเป็ด
พร้อมตบเป็ดนะครับเอานะครับพร้อมนะ เฮ้ยเฮ้ย
นายที่เล็กค่ะ เอ พี ที ยู โอ้โหมันจะห้าร้อยอ่ะ
ถูกต้องนะ เอาสรุปคะแนนเลยเลยตอนนี้น้องเนย สองพัน แล้วก็เจอกับปามตามมาติดๆคนละห้าร้อย
ฮัลโหล ไม่ติดเลย
โอ้โห
เริ่มนะครับน้องเกอร์พร้อมว่าครับ
สองร้อยจ้ะ สองร้อยจ้ะหนูพ่อสอนหนูจ้ะ
สองร้อยค่ะ
โอ้ยไม่บอกบอกได้นะ
หมอบได้นะไม่หมอบไม่หมอบนะ
ไม่
ไม่ทำเลยก็ได้มีสองพันนะ
สี่ร้อยค่ะ
ไอ้เหี้ยหมดเลยนะ
กูก็จะเหลือร้อยเดียวแล้วกูตบเป็ดมาได้ด้วย สี่ร้อย
เชี่ยเชี่ยจากใครอ่ะ
สี่ร้อยได้สี่
หรือว่าจะ
ไม่มั่นใจ
อ๋อ
สมาชิกคนใด เกิด วันปีใหม่
เนี่ยเนี่ยไม่มั่นใจเลยเฉียนคุณใช่ไหม
ละครปะ
ใช่
อันนี้เมื่อกี้คือละครปะ ถูกต้อง
มีข้อเดียวเหรอที่ไม่มั่นใจ
เออ ใช่
อ่ะคำถามต่อมานะครับเพลง
เออแต่เพลงฟังเพลงด้วย
Highway
แค่ปิด
to Heaven เป็นเพลงของยูนิตใด
NCT หนึ่งสองเจ็ด
คำถามระดับต่อไป NCT Unit Dream มี full อัลบั้ม กี่อัลบั้ม ชื่ออะไรบ้าง
สาม หนึ่ง Hot Sauce สอง Greed Mode สาม ไอ เอส ที เจ ใช่ป่าวะ
ทวนอีกทีหนึ่งคำตอบคือสามอัลบั้ม
ครับผม Hot Sauce อัลบั้มแรก Hot Sauce
อัลบั้มที่สอง
Greed Mode
อัลบั้มที่สาม
ไอ เอส ที เจ คำตอบสุดท้ายครับผม
คนละรายการถูกต้อง คำถามสุดท้ายของน้องเกอร์นะครับ
เนี่ยต้องตบเป็ดอ๋อ
ตั้งใจฟังเพลงนี้พร้อมแล้วตั้งใจฟังให้ดีนะหนึ่ง
เออ
สองสาม
Hot Sauce
พ่อ พ่อเปิดมาเหมือนเอาใจอ่ะ
อ่ะพร้อมยัง
มีพอสอนไม่ได้เลย
ไล่เรียงลำดับนะครับ NCT เปิดตัวครั้งแรกพุทธศักราชนะครับพุทธศักราชนะครับไม่ใช่คริสตศักราชนะครับพุทธศักราชอะไร
ของ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่หนูไม่
มั่นใจปะ
มั่นใจได้
ถูกต้อง
เอ
ที่หนูมั่นใจว่าหนูนับไปหลังไม่ได้บวก
เออนะคะใส่หลังว่า
อ๋อที่เงียบๆคนเดียวนี่คือ
ก็คือลบเจ็ดลบเจ็ด
พันสอง
ลบเจ็ด
พัน
เอาเอาแล้ว
เอาเราไป NCT ใน unit WayV
เววี
เววี
WayV เน้นโปรโมทที่ประเทศ
จีน จีนค่ะ
คำตอบสุดท้ายป่ะ
ถูกต้อง สมาชิก คนใดในวง เกิดที่เมืองชิคาโก
คำถามเหมือนเลือกมาแล้ว
ไม่ดูตัวเลือกด้วยนะ
เออ
อ่ะไม่ต้องดูแล้วตัวเลือกต่อมาเพลง นี้คือเพลงอะไร
โอ้โห เอามาหาพิจิตรอ่ะ
ถูกต้อง เป็นคำถามตกเป็ดนะครับ
โอ้ยยังไม่ได้เล่นเลยพ่อ
unit แรกของ NCT ชื่อว่า
เอ็น ซี ที ยูค่ะ
ถูกต้องในวง NCT Unit หนึ่งสองเจ็ดเน้นโปรโมทที่ประเทศ
เกาหลีค่ะ
ถูกต้องทำไมไปไวจังวะ NCT ย่อมาจากอะไร
New Culture Technology ค่ะ
Culture ตรงนี้ Culture
Culture Technology
ถูกต้อง
ตบเป็ด
ถ้าพร้อมแล้ว
อุ้ย
เอาจับติ่งหูเลย
จับติ่งหูไว้นะครับพร้อมนะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวจะจ้องเป็ดไว้ หนึ่งสองสาม
เพลงบูมของน้องดีมค่ะ
อะไร
มันไม่ได้ตอบเลย
มันตอบ
มันไม่ทันสมองมันช้า
ไอ้หนูแบ่งให้เพื่อนก็ได้คนละสองร้อย
โอ้โหใจดีซะแล้วเกมสุดท้ายเราจะในเมื่อทุกคนเหลือร้อย
ไม่ใช่ทุกคน
ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าใครจะชนะ สรุปคะแนน สองพันแปดร้อย
สองพันแปด
ตอนนี้น้องเต้อยู่ที่ หนึ่งร้อย แต่ว่านี้คือเราจะตบเป็ดแย่งคำตอบ ใคร ใครรู้มาที่สุดในนี้ ใครรู้มาที่สุดใน
โอ้ตัว
ใครรู้มาที่สุด
พี่ไดอิวค่ะ
ถูกต้อง
ไม่ใช่ค่ะพี่ไดอิวเลย
อ่ะช่วงสุดท้ายของรายการนี้ช่วง
ค่ะ ฟังอยู่
ถ้าพูดได้หนึ่งประโยคห้ามร้องไห้นะถ้าร้องไห้จะตีให้คนที่มากที่สุดไอ้นี่ก่อนถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ไม่ อ๋อ อืมก็ไม่ได้หนูอะอยากขอบคุณเขาที่เขาแบบว่ามาเป็นศิลปินแบบนี้แบบว่ามาแบบว่าให้ให้ให้หนูได้รู้จักให้หนูได้รักเขาแล้วหนูก็อยากให้เขาอะมีความสุขในทุกๆวันแบบในทุกวันได้กินของที่อยากกินอะไรเงี้ยได้ทำอะไรที่อยากทำอืมแต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่แค่ได้ลองแต่ว่าหมายถึงแบบทั้งวงใช่แต่ว่า
อ๋อ ทั้งหมด
มาถึงเจโน่นะคะก็คืออยากให้กินข้าวอร่อยๆทุกวันแล้วก็นอนหลับแล้วก็ได้เล่นเกมที่ชอบให้ใช้ชีวิตให้มีความสุขเพราะว่าความสุขของเขาก็คือความสุขของแฟนคลับด้วยถ้าเกิดว่าเขาทุกข์เราก็จะทุกข์ด้วยเพราะฉะนั้นอยากให้เขาใช้ชีวิตแบบมีความสุขที่สุดในทุกด้านให้เจอแต่คนดีๆ
มองกล้องหน่อยค่ะ
ก็จะบอกว่าก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่แบบเขาทำมาเขาได้ทำตามความฝันของเขาขอบคุณที่เป็นพี่แทอิล NCT อยู่ทุกวันนี้คือถ้าวันไหนที่แบบรู้สึกว่าไม่สบายใจแล้วหันไปคิดว่าไม่มีใครอยู่ข้างๆหนูหนูก็ยังมีเขาหันไปหนูก็ให้เปิดเพลงเขาฟังถ้าเห็นรูปหรือเปิดหน้าจอภาพหน้าจอที่แบบเป็นรูปเขาหนูก็รู้สึกว่าหนูไม่ ไม่อยู่คนเดียวหนูก็ยังมีเขาที่แบบเป็นกำลังใจเหมือนกันก็ตอนนี้เขาประสบอุบัติเหตุก็อยู่ในช่วงที่พักฟื้นร่างกายอยู่ก็ขอให้หายไวๆค่ะแล้วก็ กลับมามีผลงานแล้วก็ให้แบบได้ได้เห็นอยู่ เหมือนเดิมค่ะ กินน้ำเยอะค่ะเพราะเขาไม่ค่อยกินน้ำเปล่า
ใช่
โอเคขอบคุณมากเจอคลิปหน้ากับคลิปนี้ฝากนะครับก็กด subscribe ด้วยช่องมันโตมากๆแล้วตอนนี้นะ
อืม
จริง
ครับก็อยากให้มันโตกว่านี้อีกขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็อยากให้วงไหนมาต่อหรือว่าเป็นอย่างอื่นก็ได้นะฟุตบอลวงนอก T-Pop ต่างๆก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้
ใช่แล้วพวกหนูก็จะมาเหมือนเดิม
เพราะว่าพวกหนูติ่งวงเดียววงการบันเทิง